แล้วนะ วันนี้เราพบกันครั้งที่สอง แน่อย่าเพิ่งเบ้หน้า ครั้งที่สองก็หมายถึงว่าจะต้องได้งานอันที่สองไป ใช่ไหมใบที่สองตั้งใจเถอะลูกเรียนเถอะลูกบอกแล้วว่ามันไม่ทัน อะไรไม่ทัน เรียนไม่ทัน แต่ดีว่าของเราป สาม เนี่ย โควิดมันมา เอ็น ที ก็เลยไป นะอาจจะไม่มีการสอบ เอ็น ที แต่ก็ยังไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะนั้นเราก็เตรียมตัวไว้ก่อนของเราค่อนข้างจะเรียนจบไปแล้ว เหลือเอามาย้ำคิดย้ำทำให้มันเกิดความคล่องให้มันเกิดความชำนาญนะคะโดยเฉพาะบวกลบคูณหารเนี่ยนักเรียนจะต้องเข้าไปเรียนรู้ในทุกๆเรื่องมันจะต้องมีบวกลบคูณหารตลอด ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการคูณเลขหลายหลักกับตัวคูณหนึ่งหลัก <coughs> วันนี้ เราก็มาเรียนเรื่องการคูณเหมือนเดิมแต่เป็นการคูณสองหลักหมายถึง ตัวตั้งสองหลักกับตัวคูณสองหลัก บางคนนึกเลย โอ้ผิดกราฟผิดกราฟผิดกันมาแดงเถือกเลย ไม่เป็นไร วันนี้เอามาย้ำให้ไง นะย้ำคิดย้ำทำนักเรียนครั้งที่แล้วที่นักเรียนเรียนไปอาจจะไม่เข้าใจแต่วันนี้เรียนจากวิดีโออาจจะเข้าใจก็ได้นะคะใครจะไปนึกเนาะเพราะฉะนั้น อยู่บ้านเห็นไหมมันไม่เสียเปล่า นะคะเราก็ยังได้ความรู้จากตรงนี้พวกครูยินดีที่จะให้ความรู้กัน นักเรียนพร้อมแล้วยังคะ พร้อมแล้วนะอ่ะเรามาเริ่มเลย วันนี้การคูณจำนวนสองหลักกับตัวคูณสองหลักเช่น <coughs> ยี่สิบเจ็ดอ่า เริ่มต้นก็คือ วิธีทำเอาตัวตั้งมาตั้งคือสามสิบห้า คูณ ยี่สิบเจ็ด อันนี้ครู สอนแล้วนะคะแต่ที่ได้ผลเต็มๆคือห้องหนึ่ง เดี๋ยวจะว่ายกย่องแต่ห้องหนึ่งไม่ใช่นะคะครูประเมินของครูออกมาแล้วว่าที่ได้ผลคือห้องหนึ่ง ไม่ได้อยู่สี่ห้าคน ห้องสองได้ครึ่งครึ่งห้องสามได้เป็นบางคน ถามว่ามันเป็นยังไงมันยากไหม มันก็พอสมควรนะคะมันพอสมควรแต่ถ้านักเรียนเรียนรู้วันนี้นักเรียนอาจจะทำได้ เปิดเทอมมาโอ้โห ครูหนูได้แล้ว ครูจะดีใจมากเลยนะเรียนรู้ไป เห็นว่าเห็นไหมคะว่าตัวตั้งสองหลักตัวคูณก็สองหลักคูณยังไง เราก็เอาตัวคูณตัวแรก ที่อยู่ในหลักแรกหลักหน่วย คูณตัวตั้งทุกตัวที่อยู่ข้างบน เริ่มจากขวาไปซ้ายก็คือเริ่มจาก หลักหน่วยก่อนนะคะเราก็เอาเจ็ดไปคูณห้าอืมนะคะสูตรคูณใช่ไหม จำได้ไหมสูตรคูณอยู่โรงเรียนแอบเอาสมุดขึ้นมาดูครูมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นอยู่บ้านครูก็มองไม่เห็น ดูเถอะลูกดูผ่านหูผ่านตาผ่านมือ และนักเรียนก็เกิดความชำนาญเองต่อไปเจอหน้าครูถามปุ๊บตอบปั๊บ จำได้ไหมที่ครูจี้สามห้าสองแปดสี่เจ็ดโอ้นักเรียนตื่นเต้นหัวใจจะวาย แต่โอกาสดีโควิด อยู่บ้านท่องไปเดี๋ยวก็เก่งนะคะอ่ะเจ็ดคูณห้า เจ็ดห้า สามสิบห้านะสามสิบห้าเป็นเลขสองตัวอย่างนี้เราจะเอาตัวที่อยู่ในหลักหน่วยมาใส่ คือห้า เจ็ดห้า สามสิบห้าใส่ห้า ทดสามนะเอาไปทดในหลักต่อไป นะคะเสร็จแล้วก็เอาเจ็ดมาคูณกับตัวตั้งที่อยู่ในหลักสิบคือสาม เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด มีทดอีกสามเอามารวมด้วยยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขยี่สิบสี่ใส่หมดเลย นะ เห็นไหมครูบอกว่าใส่เลขตรงหลักกันมาเรื่อยๆตัวสุดท้ายเราต้องใส่หมดเพราะว่าตัวตั้งมันหมดแล้วใส่หมดเลยตัวนี้จะไม่มีหลักมันจะสร้างหลักใหม่นะคะมันจะสร้างหลักใหม่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เอาตัวต่อไป ตัวคูณตัวคูณตัวต่อไปเอาไปคูณตัวตั้งทุกตัวเหมือนกันแต่หลักการคูณตัวคูณตัวที่สอง ผลลัพธ์ต้องใส่ให้ตรงกับตัวของมันคือตัวนี้คือเลขสองนะคะตรงนี้มันก็จะว่างไว้ ไอ้เพราะความว่างนี่แหละ หลายคนทำผิดพอคูณปุ๊บเอามาใส่ตรงนี้เลย พลาดพลาดหมดเลยครูก็อยากจะแนะนำว่า ให้ใส่ศูนย์ไว้ก่อนหนึ่งตัว นะก่อนจะเอาตัวที่สองไปคูณให้ใส่ศูนย์ก่อนที่เราเรียกกันว่ากินยาก่อนอาหารหนึ่งเม็ดนะคะใส่ศูนย์ไว้ก่อนเสร็จแล้วก็เอาตัวคูณตัวนี้ไปคูณตัวตั้งที่อยู่ในหลักหน่วย นะคือสองคูณห้า สอง ห้า สิบใส่ศูนย์ให้ตรงหลักของมันเนี่ยคือผลลัพธ์ของมันเลย สอง ห้า สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนี่ใส่ทดข้างบนคูณสองชั้นไง นะคะต่อไป เอาสองไปคูณกับตัวตั้ง ตัวถัดไปคือเลขสาม สอง สาม หก นะคะ ทดอีกหนึ่งเอามารวมด้วยเป็นเจ็ดนะคะ ขีดเส้น อ่ะ นักเรียนอาจจะสงสัย นะ บางคนดูไม่ทัน อาจจะสงสัยว่า สองร้อยสี่สิบห้า มันมาได้ยังไง มาได้เพราะ สามสิบห้า คูณ เจ็ด ได้ สองร้อยสี่สิบห้า อ๋อเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องบอกเลยว่ามาได้ยังไง มาได้ เพราะ สามสิบห้า คูณ สอง ถูกไหมคะ จะได้ เจ็ดร้อย บางคนบอกว่าอ่ะได้อย่างนี้แล้ว แล้ว สามสิบห้า คูณ ยี่สิบเจ็ด ล่ะ มาได้ยังไง จะได้ยังไง ก็เอาสองอันเนี้ย สองอันเนี้ยมาบวกกัน นะ ห้าบวกศูนย์ได้ ห้า สี่บวกศูนย์ได้ สี่ สองบวกเจ็ดได้ เก้า เก้าร้อยสี่สิบห้า คือ คือ สามสิบห้า คูณ ยี่สิบเจ็ด จะได้ผลลัพธ์เท่านี้นะ เห็นไหม มันไม่ยากอย่างที่คิด เราชำนาญสูตรคูณ เรารู้หลักการคิดไปได้ ต่อให้เป็นเลขหลายหลักอีก เราก็ได้ เหมือนอย่างที่ครูบอกว่าการคูณการหารมันอยู่ที่เราต้องแม่นสูตรคูณ เพราะฉะนั้นตรงนี้คูณแยกแยะให้เห็นเลย สองร้อยสี่สิบห้า มาจาก สามสิบห้า คูณ เจ็ด เจ็ดร้อย มาจาก สามสิบห้า คูณ สอง เก้าร้อยสี่สิบห้า คือ สามสิบห้า คูณ ยี่สิบเจ็ด จบแล้วนักเรียน ตอบ ตอบ เก้าร้อยสี่สิบห้า เสร็จ เห็นไหม บางคนบอกว่า เออ ทำไมตอนที่ทำที่โรงเรียนไม่ได้ ประมา อยากคุยกับเพื่อน กลัวครูว่า นะ ประมาก็เลยกล้ากลัวๆไม่อยากทำ แต่ตอนนี้นักเรียนอยู่บ้าน ครูไม่เดินไปดู นะ ครูไม่เดินไปดู นักเรียนไม่มีเพื่อนคุย เพราะอยู่กับวิดีโอ ละสายตาก็ลำบาก เพราะนั้นตั้งใจให้ดีนะลูกนะ ทำไป เผื่อว่าตรงนี้จะเป็นคะแนนปลายภาค หรือมิดเทอมก็ยังไม่แน่ สำหรับวันนี้ครูมีงานอีกแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเบหน้า บางคนบอกว่างานเก่ายังไม่ได้เสร็จเลยครู ครูไม่เห็นไง เดี๋ยวครูได้กำหนดเวลาบอกไปว่าส่งวันนั้นวันนี้หนูมีงานมาส่งครูจบ ถูกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ครูมีห้าข้อเหมือนเดิม ข้อละสี่คะแนน รวมแล้วยี่สิบคะแนน เป็นใบงานโควิด ใบงาน โควิด สองทับสาม คือใบที่สองของปสาม จงแสดงวิธีทำ เกือบจะหลุดเฟรมเลย อันนี้นะคะ นักเรียนจำไว้นะ การบ้านหรือใบงานที่ครูให้นักเรียนต้องทำ อันนี้ข้อละ สี่คะแนน เหมือนครั้งที่แล้วนะคะ ทำใส่ใบงาน แล้วก็รอว่า ครูจะนัดหมายว่ามาส่งเมื่อไหร่ นะคะ อยู่บ้านทำใบงานไปด้วย นะ เรียนรู้จากวิดีโอทุกๆวิชา แล้วก็อย่าลืมรักษาตัวให้พ้นจากโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ